หลายท่านคงเคยได้ยินหรือเคยเรียนหลักสูตร M B A หรือ Master of Business Administration กันมาบ้าง ซึ่งอาจเป็นคำถามในใจหลายคนว่า การเรียน M B A นั้นยังตอบโจทย์ความท้าทายในการบริหารธุรกิจในปัจจุบันอยู่หรือไม่ M B A คือหลักสูตรการบริหารที่ได้รับความนิยมมากที่สุด จากปี สองพันสิบ ถึงปัจจุบัน มีผู้จบ M B A ในสหรัฐอเมริกามากกว่า สองแสน คน และอีกมากมายทั่วโลก หลักสูตร M B A ทั่วโลกนั้นมีโครงสร้างที่คล้ายคลึงกัน โดยมีการเรียนการสอนทั้งสิ้น สิบสอง วิชา ในระยะเวลาประมาณ สิบแปด เดือน แม้ชื่อและเนื้อหารายวิชาจะแตกต่างกันออกไปบ้าง แต่เนื้อหาใจความหลักๆ ก็ยังมุ่งเน้นความเข้าใจในการบริหารองค์ประกอบหลักๆ ทางธุรกิจให้มีประสิทธิภาพมากที่สุด ได้แก่ Economic Management Leadership Management Human Resource Management Account and Finance Product and Service และ Marketing จากคลาสแรกของ M B A จนถึงวันนี้กว่า หนึ่งร้อย ปี คงปฏิเสธไม่ได้ว่า องค์ประกอบต่างๆ เหล่านี้นั้นเป็นพื้นฐานสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจและเรียนรู้ในการทำธุรกิจ แต่สิ่งที่ผู้บริหารในยุคดิจิทัล ควรให้ความสำคัญเพิ่มเติม คือชุดความรู้ D B M หรือ Digital Business Management ที่จะช่วยทำหน้าที่ในการเตรียมตัว ต่อยอด และปรับองค์ความรู้ต่างๆ ในการบริหารให้เท่าทันสมัย ทั้งที่ผู้เคยเรียน M B A หรือไม่เคยเรียน M B A ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ จาก Economic Management สู่ Industrial Revolution เพื่อเข้าใจถึงการเกิดขึ้นของ Digital Landscape ใหม่ๆ จาก Leadership Management สู่ Data to Creativity Leader เพื่อสร้างผู้นำแห่งยุคดิจิทัลที่ผสมผสานข้อมูลกับความคิดสร้างสรรค์ จาก Human Resource Management สู่การ Formulating Digital Team หรือการสร้างและบริหารองค์กรบนโลกดิจิทัล จาก Account and Finance Management สู่ความเข้าใจเรื่อง Digital Currency และ Cyber Security เพื่อบริหารหน่วยการเงินและความเสี่ยงต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นในโลกดิจิทัล จาก Product and Service Management สู่ Platform Business หรือแนวความคิดในการทำธุรกิจบนแพลตฟอร์ม และสุดท้ายจาก Marketing Management สู่การปรับกลยุทธ์การตลาดในบริบทของดิจิทัลโดยสมบูรณ์ มาร่วมเรียนรู้และสร้างสรรค์ตัวตนธุรกิจใหม่ ในหลักสูตร Mini M B A Digital Business Management กับ หก โมดูลที่ครบทุกมิติการบริหารในยุคดิจิทัล ทุกโมดูลเรียนผ่าน Live Streaming ไม่ใช่ออนไลน์วิดีโอ หลักสูตรที่จะเตรียมคุณให้พร้อมที่สุดกับการปรับตัวและเปลี่ยนแปลงในยุค Digital Disruption โดย NEO ACADEMY by College of Management Mahidol University ขอต้อนรับเข้าสู่โลกใหม่ โอกาสใหม่ การศึกษาใหม่